ไม่พอแล้วครับ ส่วนทางด้านฝั่งของกิวีเองรอรับสุดครับตรงนี้มิกเซอร์แกงออกมาหายหมดเลยครับผม
หมอแมนโดนน็อกมาแล้วแล้วโดนสวนขึ้นมาเหมือนกันแจ็คกี้น็อกไปแต่เป็นมาคารีนะที่ช่วยมาจากฝั่งหนึ่ง โอ้โมแมนโดนเก็บซ้ำไปเอาแล้วตอนนี้ทีมซิลเคตเริ่มจะสะดุดแล้ว ชาร์จมาแบบนี้โดนหอสองฝั่งแล้วเกเนตมาสวยๆเหลือจูเคจูเคคนเดียว
ฟรีครับให้เขา fight กันแล้วรอยิงฟรีแล้ว nade ดักมาครับไทเกอร์เจ็บหนักไปหนึ่งแล้ว
อีกลูกหนึ่ง
ย้ำอีกรอบแต่เป็นเลดบูเก็บทางด้านของเฟนซี่จากโกดักไปและมิกเซอร์แก๊งในบ้านตรงนี้มาแครี่รอยิงอยู่ครับเรซันเก็บทางด้านของเฟนซี่ออกเกมไปเรียบร้อยแล้วเป็นทางด้านของซูยบอยเก็บทางด้านชีทัศน์จากเทลไปก่อน
ยังไงดีคะตรงนี้เข้ามาแล้วแต่น้องไปอยู่สองในเฮลเหลือไทเกอร์ที่ค้ำอยู่ตรงนี้สามต่อหนึ่ง
โอ้ย
โอ้โหโดนด้วยแล้วเรียบร้อยโดนปิดหมดเลยอ่ะจากมิกเซอร์แก๊ง
หมด
ดูตัวใกล้ครับเลดบูเลดบูเลดบูโอ้ยเอามาเอาจากสมองมาโดนปาดผมใกล้ครับ
โอ้เขาใกล้แล้วไงเขาเร็วเขาเร็ว
เมล่าเมล่า เมล่าชุบไม่ได้แล้วดูหนึ่งสี่หนึ่งสี่
แล้วโอต้าโอต้า ปีไฟ
หนึ่งสี่อ้าวเฮ้ยไม่เฮ้ยสอง
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่สามมาหน่อยสามมาหน่อยเปิดหนึ่งสองแล้วโอกินมาแล้วยังมีโอ้โห
ลูกศูนย์หมด ดูเจียเฮ้ยเอาดิเมล่าโอ้โห
ลูกนี้
เรียบ
แตกหมด
โอ้
โอ้โห
ยเราได้ยังไงอีกแล้วหนึ่งเฮ้ยของไทยของไทยเฮ้
ลูกนี้ของจริง ของจริงของจริงสี่โฟเคไปเลยลูกนี้อีกทีอีกทีอีกที
ย ที่เดิมโอ้ติดล็อก